รีวิวนาฬิกาจากเรื่องโบรุโตะสองตัวนี้จะเป็นยังไงสวยแค่ไหนไปดูกันครับ สวัสดีครับพี่ตี้โอ้โหไปแล้วครับ2
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณโย สวัสดีครับท่านผู้ชม
EP อันนี้คือ EP ที่ 3
ถ้าใครติดตามมาถึงตอนนี้ก็อาจจะซื้อไปแล้ว5 เรือน
ใช่ ซึ่งวันนี้คุณต้องซื้ออีก2เรือน
ซื้อมาดิให้มันครบๆเฮ้อะนะเก็บไว้เก็บให้ครบ
ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องจะห่วยแค่ไหนแต่นาฬิกามันสวย
อ่ะ
อ่ะ
นั่นแปลว่าเรากำลังจะรีวิวที่คุณยูพูดไว้ว่าเป็น generation ลูกแล้ว
ใช่
นั่นคือโบรูโตะ
โบรุโตะนั่นเอง2 EP ที่แล้วรีวิวไปครับขออภัยที่เรายังไม่ได้พูดถึง detail กล่องมากนัก
ใช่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 
วันนี้เราจะมาพูดถึง
ไปทำการบ้านมาทำไมคุณยูเนี่ยถึงมารีวิวทีหลังเนี่ย
ใช่ ใช่เลยครับ <laughs> เดี๋ยวแบบว่าเอ้ยช่องเราแม่งรีวิวไม่ครบหรือว่าอะไรยังไง
ก็ไม่เคยครบอยู่แล้วไม่แคร์
อยากเล่าก็เล่า
<laughs> คือมันต้องเล่าด้วยความจริงความอิน
เนี่ยนี่ก็ดูไป5เรือนแล้วเอ้ยเล่าสักหน่อยดีกว่า
เอาเลย
อันเนี้ยมันเป็นคัมภีร์ของการสอบนินจา
โอ้โหมีสอบนินจา
มีสอบนินจาด้วย
ขอลายเส้น
มันเป็น basic ของการ์ตูนดังแรกๆแล้วค่อยๆเก่งมีการสอบผ่านเรื่องขั้นให้รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่า
โอ้โห
อันนี้เป็น ในการสอบนินจาอันนึงเนี่ยมันจะมีการทดสอบที่เราต้องไปรวบรวมคัมภีร์มา ไปเก็บรวบรวมคัมภีร์คนอื่นมาก็ไปต่อยเขาให้เลี่ยงอ่ะแล้วก็
เอาเหรอไปแย่งคัมภีร์จากคนอื่นมาเนี่ยนะ
ไป ไปต่อยไปเตะไปต่อยให้แม่งสลบแล้วก็หยิบมาแย่งมาอันนี้ก็เป็นคัมภีร์นั้นซึ่งอันนี้สองด้านนี้เนี่ย
โอเค
<coughs> ฝั่งเนี้ย แปลว่าดิน
ดิน
ฝั่งนี้แปลว่า
น้ำลมไฟเปล่า
สวรรค์
อ๋อสวรรค์ดินสวรรค์
ดินสวรรค์ สวรรค์อยู่ไม่ไกลอยู่ที่รัชดา
สวรรค์อยู่บนดิน สวรรค์บนดิน
สวรรค์บนรัชดาอ่ะมาเปิดดูยังไม่หมด
เปิดยังไม่หมด
ยังไม่หมด
แพ็กเกจมีอะไรอีก
ด้านในเห็นว่าตอนแรกเราพูดไปเป็นเหมือนคัมภีร์อันนี้แปลว่ามนุษย์
มนุษย์อ๋อ โอเค
มนุษย์นะ
มนุษย์
ซึ่งความหมายลึกๆลืม
อย่างนี้นี่เอง ลืมไปแล้ว
ไม่เป็นไรนี่แหละ
ดินอะไรนะดิน
ดิน ฟ้า มนุษย์สวรรค์น่ะผมว่ามันน่าแปลว่า
ฟ้ามนุษย์ดินสวรรค์
ดินฟ้าอะไร
หุย สวยอ่ะ นี่เรากำลัง ดู โอ้โหเดี๋ยว
ให้ทาย อันนี้เป็นของใครให้ทาย
ให้ทาย เป็นของใครกูจะรู้เหรอกูไม่รู้จักสักตัวเลย
อันนี้เป็นของ
ไม่ใช่โบรูโตะ
ลูกชายนารูโตะ
อ้าวใช่ด้วย
ใช่ก็คือโบรูโตะ
นี่คือโบรูโตะ
นี่คือลูกชายของนารูโตะ
เดี๋ยวคุณยูครับนารูโตะเนี่ยไปซ้ำกับใครถึงได้โบรูโตะออกมามีเนื้อเรื่องไหม
คือในเรื่องเนี่ยตอนแรกในทีมนารูโตะเนี่ย
ครับ
มีนารูโตะใช่ไหมมีซาสึเกะแล้วก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งชื่อซากุระทุกคนจิ้นกันเลย
แล้วต้องแย่งกันปะ ต้องแย่งกันปะ ซากุระเนี่ย
อ่า
ต้องมีผู้ชายรุมแย่ง
ให้ทาย ซากุระเนี่ยชอบซาสึเกะ แต่นารูโตะชอบซากุระ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะซากุระเนี่ยชอบซาสึเกะก่อนไอ้พระรองอะนะ แล้วนารูโตะเนี่ย
พระรองมันเท่
ชอบซากุระ
นารูโตะเนี่ยไปชอบเขา
เพราะไอซาสึเกะมันดูโตไง
แล้วเดี๋ยวแล้วก็มึงอย่าบอกนะหักมุมว่าสุดท้ายซาสึเกะมันชอบนารูโตะ
ไม่ใช่ <laughs> เขาเป็นนินจา
โอเค
ไม่ใช่ คือสุดท้ายเนี่ยซาสึเกะได้กับซากุระ
ได้กันแบบ
บุบบับ
ยินยอมป่ะ
แต่งงานแต่งงาน
เนี่ย ลูกเขาอยู่นี่
อ๋อมีลูกอยู่นี่
ลูกเขาอยู่นี่ แต่ว่าอันเนี้ย
อ๋อ
เป็นนารูโตะไปซ้ำกับตัวในหลืบ
เฮ้ย
ก็เป็นผู้หญิงอีกคนนึงเป็นผู้หญิงในเรื่องอีกคนนึง
<laughs> คือเป็นผู้หญิงที่เป็นน้องสาวของเพื่อน รอน้องสาวเพื่อนเลย
นารูโตะไปเล่นน้องเพื่อน
เล่นน้องเพื่อนเลย
คือตัวเองรักซากุระแต่ได้โอกาสไปเล่นน้องเพื่อน
<laughs> เล่นน้องเพื่อนยับเลย
จึงเกิดตัวนี้ที่ชื่อว่า
<laughs> โบรุโตะ
โบรุโตะ แล้วโบรุโตะเนี่ยมาเป็นพระเอกใน generation ลูกด้วย
ใช่
แล้วเดี๋ยวแล้วใครมีหลวงเมียน้อย ใครได้ใครก่อนรู้ไหมหรือตั้งกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่มีเขาไม่ได้กันเขาไม่ได้กันถึงแม้บางคนก็จะเขียนให้มันได้กันแล้วก็อ่านแล้วสนุกดีก็ตาม
ไม่รู้อ๋อ
แต่ว่าจริงเขาไม่ได้กัน
กับซากุระสรุปกับซากุระได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
อ้าวจริงป่ะ
แต่ถ้าเฮียไป search บางทีก็บางเล่มมันก็เขียนมาได้กันแต่แบบวือหวาเลยวือหวาเลย
เอาสรุป อ๋อ เข้าใจละ
ไม่ใช่ละ
อ๋อสรุปนารูโตะก็อกหักอะดิ
เขาก็ได้ผู้หญิงอีกคนหนึ่งไงล่อน้องเพื่อนสบายใจ ฮินาตะฮินาตะนึกชื่อตั้งนาน
โอเค วันนี้
ฮินาตะ
ตอนแรกว่าจะไม่อ่านเรื่องนี้นะพอเห็นพล็อตนี้เดี๋ยวกูจะไปหาอ่าน <laughs> ตอนไหนบอกกูมาเลยเดี๋ยวกูไปอ่านตอนนั้นนะ
ตอนที่มันได้กันอะ
ได้น้องเพื่อนนะโอเค
<laughs> เรียกว่าแต่ละเล่มก็แต่ละท่าต่างกันไป
มาเข้านาฬิกาเรา
อ่ะ
เรือนนี้เป็นเรือนที่ผมมองแล้วสะดุดเลย
เหยียบมันไหนสะดุดแล้วเหยียบมันไหน
สะดุดชนิดที่
สะดุดมันตรงกลางเลยสะดุดมันตรงกลางเลย
ให้คนดูสะดุดด้วยอ่ะ
ถ้าสะดุดนะผมบอกให้ว่าเรือนนี้ไม่ธรรมดามากๆอ่ะมากมากเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นยังไงใน
ตรงไหนครับ
detail ที่ใส่ เริ่มต้นก่อนสายเป็นสีดำและชมพูเหรอ
ใช่
ดำและชมพูหรือดำและม่วงวะ
ใช่เพราะว่าเสื้อของนารูโตะเสื้อของโบรูโตะเนี่ย
โบรูโตะ
ข้างนอกสีดำข้างในสีชมพู
ข้างในสีออกชมพูม่วงๆมาเจนต้าประมาณนี้นะครับ
<laughs> ก็เป็นอย่างเงี้ย
แล้วก็ตัว bezel เรียบเลยเรียบ
เรียบเงาไปเลย
เงาคือสีเงินเลย
ใช่คือดีไซน์จะคล้ายกับของพ่อ
เงินเลยเงาเลย ของพ่อมันทอง
ก็ ใช่ไม่หมายถึงไงนี่มันจะมี
อ๋อ
ข้างในเป็นวนๆ
โอเคนะตามหมู่บ้านก็เหมือนกัน
ในหมู่บ้านโคโนฮะ แต่จริงๆตามเรื่องเนี่ย ถ้าจะเดินเรื่องไปนิดนึงอ่ะมันจะใส่ของซาสึเกะ
เอ้าเหรอ
มันชอบ <laughs> มันชอบซาสึเกะ <laughs> มันไม่ชอบพ่อมัน
ไม่ชัวร์
มันชอบซาสึเกะมากกว่า
ไม่เหมือนว่าพ่อดุไงแล้วเห็นอีกคนหนึ่งที่เป็นไอดอลก็เลย
เหมือนแบบ เท่อะไรเงี้ย
อ๋อซาสึเกะเท่ก็เลยอยากเป็นคนนั้นแทน
มันเป็นลูกศิษย์ซาสึเกะละ
โอ้โหดูการ์ตูนเรื่องนี้ออกแนวเนื้อหาผู้ใหญ่เนาะ มีเรื่องแบบอะไรเป็นสะท้อนชีวิตจริงเนาะ
แล้วแต่คนเขียนบางคนก็เขียนเนื้อหาสนุกบางคนก็เขียนเป็นเนื้อหาผู้ใหญ่ <laughs> โบ๊ะบะโบ๊ะบะเอาโทษโทษ
ไม่ใช่ เฮ้ยอย่างนั้น
โทษโทษโทษ
ที่ผมสะดุดตาเลยนะก่อนที่ไปตรงที่อื่นเลยผมบอกว่าตรงหน้าปัดอะ
นึกว่าแบบนั้นอืม อืม อืม
ผมเห็นความเป็น
กงจักรอะกงจักรเหมือนเดิมป่ะ
ผมจะพูดว่าอะไรดีอะ คือถ้าเป็น dial ที่แบบเป็น metallic sunburst เนี่ยคุณเวลาคุณพลิกแล้วคุณจะเห็น
อืม
แสง
มันก็จะกวาดเป็นปกติอ่า
หมุนไปหมุนมากกว่าแต่อันเนี้ย คุณดูนะ มันมีลายผมไม่รู้มันจะเรียกว่าลายอะไรอ่ะ
ใบพัดป่ะใบพัดลมลม
เหมือนลม
หมุนหมุน ใช่แล้วครับอันนี้ดีไซน์มาจากกระสุนกงจักรเหมือนเดิมพ่อลูกใช้ท่าเดียวกัน
กระสุนกงจักรเหมือนเดิม
เออรันเซนกันพ่อลูกใช้ท่าเดียวกันไอ้รวบรวมรวมรวมลมมาเห็นไหมเห็นไหม อ่า
คือถ้าบอกว่าลมของนารูโตะเนี่ยเห็นเป็นลมเบาๆเลยอ่ะ
อืม
ผมไม่ได้เห็นว่าเป็นแรงมันมีลายแอบๆอยู่
ผม ด้วยสีมันด้วยแหละ
แต่ตัวเนี้ย คือมันไม่ใช่แค่ลายแต่มันเป็น texture อยู่บนหน้าปัดเลยคุณดู
ใช่ใช่
มันใส่อะไรเข้าไปอ่ะสีแบบ
ดูด้านนี้ดิ
คุณดู
คือเอาจริงมันเหมือนแบบคือเหมือนด้วยสีน้ำตาลไปเลยเด่นมากกว่าสีส้มมั้งเฮียแต่คือเหมือนเขาจงใจให้อันเนี้ยเด่นกว่านะในความรู้สึกผมอะ
ตัวลมนี่ชัดมากซึ่งผมชอบนะ detail มันค่อนข้างจะดูเหมือน
อืม ไม่หรอกอีกอย่างหนึ่งคือถ้าลมมันไม่ชัดมันก็ไม่ค่อยมีอะไร
มันดูดีอ่ะ ดูพ่อลูกดีไซน์คล้ายๆกันแหละ
<laughs> อ่ะ พ่อทองลูกเงินอืม
นะไม่ว่าจะเป็นสไตล์ของเข็ม
อืม
ตรงตู่เข็มวินาทีเป็นลูกบอลกระสุนวงจักรตรงนี้
อืมใช่แล้วก็ตรงนี้ที่ต่างออกไปคืออันนี้เป็นรูปโลโก้ของ
ตรง 12 นาฬิกา
เป็นรูปโลโก้ของเรื่องโบรูโตะ ไอตัวโอในโบรูโตะเนี่ยเขาเขียนเป็นห้าเหลี่ยม เอ้ยหกเหลี่ยมเออ
หกเหลี่ยม
แล้วก็ไอ้กลมๆเนี่ยกลมๆตรงกลางเนี่ยไอ้กลมๆที่เขาใช้เนี่ยคือมันทำเหมือนเป็น คือเรื่องมันออกทะเลไปมาก <laughs> คืออย่างในเรื่องตอนแรกเนี่ยนินจาแต่ละคนก็จะมีเนตรแต่ละแบบอย่างไออุจิฮะใช่ไหมแต่อุจิฮะมีเนตรนู่นนี่นั่นอันเนี้ยกลายเป็นว่าเป็นเนตรที่เทพที่สุดในเรื่องอยู่ๆก็ได้มา เพราะว่าพ่อเป็นมีเชื้อสายของตัว มนุษย์เผ่าโบราณหาอะไรก็ไม่รู้อะ แล้วอยู่ก็ตุ้มมีตาใหม่ขึ้นมาเทพแค่เนี้ย
เรียกว่าของแม่
<laughs> เออเทพของแม่
กูว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนื้อหาแม่งเยอะเกิน
คือต้องบอกก่อนว่าโบรูโตะเองเนี่ยอาจารย์ที่เขียนนารูโตะในช่วงแรกเนี่ยไม่ได้เขียนซึ่งตอนนี้เขาทนไม่ไหวเขาเรียกกลับมาเขียนเองแล้ว
อ้าว
เออ
ออกทะเลเหรอ
<laughs> ออกจะโหเละ
ยอดผู้ติดตามน้อยลง
ไม่มีใครตามคนตามน้อยมากเลย
คนดูน้อย
โบรูโตะเหรอ
เออ
อ๋อ
ซึ่ง ผมว่ามันส่งผลลามไปถึงการขายลิขสิทธิ์ของเขาแล้วอะคือในวงการผมในวงการโมเดลเนี่ย
อืม
คืออย่างเราทำโมเดลใช่ป่ะก็จะซื้อขอซื้อลิขสิทธิ์มานารูโตะมาทำโมเดลนารูโตะใช่ไหมไอโบรูโตะเนี่ยผมคุยกับพวกผู้ผลิตเขาบอกเนี่ยไอตัวค่ายเฮ้ยมึงทำโบรูโตะหน่อยดิทำไหมถูกๆเลยเอ้ยกูขายถูกๆเฮ้ยเอาไหมอย่างนั้นเลยแหละคือมันลามไปถึงภาคธุรกิจในการขายของเพื่อได้เงินกลับมาแล้วไงอาจารย์เองคงทนไม่ไหวก็เลยก็
ครับ เหรอ
เอากลับมาทำ
ก่อนเนี่ยเลย
มันแย่จริงมันแย่จริง
ผม
มันแย่มากแล้วแหละ
ผมก็คิดว่าถ้าเป็นผมผมจะไม่เปลี่ยนชื่อเป็นโบรูโตะนะชื่อเรื่องการ์ตูน
แต่ไม่ยอม
<laughs> เออ
หรอ
ก็ของเขาอะ
อย่าง
จบไปแล้วจบไปแล้ว
อย่างดราก้อนบอลเด็กเขาก็ยังดราก้อนบอลไปยัน
ไอ้เหี้ยเขียนเอง
โงกุลตายหาไปตั้งนานก็ยังดราก้อนบอลอยู่เลย
คือที่เรียกโงกุลกลับมาผมเพิ่งไปอ่านเจอมาเหมือนกันถ้าบอกที่เอาโกคูกลับมาเพราะว่าโกฮังอ่ะ
ไม่ดังเหมือนกัน
ไม่ดัง
เหมือนกันแหละ
<laughs> ก็เลยชุบ นี่เดี๋ยวเพิ่งข้างหลัง
ข้างหลังตาเดียวกันตาเดียวกัน
ตระกูลนี่เหมือนกันตระกูลอุซุบากิ
อุซุบากิ โลโก้อย่างอิชิตันเลยนะเนี่ย ก็ เรื่องนี้นะครับ
อืม
เรื่องนี้ก็จะได้ดีไซน์ที่อาจจะ
น้
มาดูกันเพราะคิดว่าตัวลายน้ำของพ่อมีอยู่4จุด
จริงๆตอนนี้มันแอบใส่ detail มากกว่านี้ได้แต่ว่ามันไม่ได้ใส่
เขากลัวมันจะลกกันดิ
มันจริงๆโบโตะมันจริงมีอักขระที่วิ่งตามร่างกายอีก
เหรอ
โอ้โหไปไกลเละเทะไปหมด
มีทุกอย่าง
ดูดพลังคนอื่นนะคนอื่นแบบที่นี่ดูดปุ๊บจบเลยหายหมด
มีขนาดวิ่งตามร่างกายเหมือนในหนังไทยเรื่องอะไรวะจอมขมังเวทอะ
เออ
ที่แบบดูดแล้วมึงจะถูกดูดพลังมึงออกมาแล้วก็วิ่งเข้ามาในตัว
สมมติปล่อยพลังมันดูดฟึบหายไปเลย
เอาละเฮีย
ไป1 2 3บออุ้ยมาครบปะ
แปลก
ทำไม
เขามีทุกอันแหละ
ๆก็ตามอันนี้ก็มาแบบก็โอเคอ่ะ
อันนี้เหมือนกับล็อกลีที่มีครบทุกอัน
ก็มีครบทุกอันใช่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 ใช้ได้ใช้ได้
เปิดให้คนดูหน่อย
ดูนะครับดูนะครับดูฟึบดูเห็นไหม
ครบถ้วน
ก็เรื่องนี้ดูก็สี
ก็ยังยิ้มได้
ถามว่าก็ดูคล้ายๆของเล่นนิดหน่อย
ผมไม่ชอบสีชมพูที่คาดมา <laughs> มันดึงอารมณ์เกินไปอ่ะมันควรถ้าเป็นดำดำขาวมันจะเข้ากว่านี้ไง
นี่
คือมันเป็นใส่เสื้อข้างนอกดำอ่ะแล้วใส่เสื้อข้างในขาวก็ขาวก็ได้
อ๋อ
พอชมพูมันเลยดูแบบของเล่นไปหน่อยนะ
ผมรู้มันดูออกของเล่นของเล่นหรือว่ามันจะเหมือนการ์ตูนพอมาเป็นโบรูโตะ
มันแปลกๆ
นาฬิกาก็ต้อง
drop หน่อย
drop หน่อย
แต่เรือนต่อไปเนี่ยตัวเต็ง
อีจริงว่าคุณยู
ผมว่าอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่สวยเหมือนกันในซีรีส์นี้
เหรอรอดูรอดูขอดูอีกเรือนหนึ่งครับซึ่งเป็นเรือนสุดท้ายที่เราจะรีวิวในซีรีส์นี้แล้ว
เรือนสุดท้ายในซีรีส์เรือนที่7
เห็นคุณยูเขากระซิบบอกผมว่าเรือนนี้มันดูดี
7ยับ <coughs> เปิดเลยเป็นไงเป็นไงเป็นไงถูกใจเสือป่าไหม
ถูกใจตรงที่สายนะมาเต็ม
แดงปัด
มาแบบนาฬิกาซีรีส์โค้กเลยครับ GMT
เออว่ะ <laughs> เออว่ะนี่เป็นไงเป็นไงสวยไหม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 
มาที่สะดุดตาก็คือสายสีแดงแดงแป๊ดมาเลยเนาะแล้วก็
โอเค
มาในลักษณะที่เป็นนาฬิกาออกทรงแนวร่วมสมัยนี่ผมยังไม่ค่อยเห็นกลิ่นอายของความเป็นนินจาอยู่ในนี้เลยนะ
เนอะมันดูดีมากเลยนะ
คือผมเนี่ยผมยัง
มันเหมือน Seiko 5 ธรรมดา
แล้วก็ bezel
มีสีซะหน่อย
ตระกูลสองสีแบบที่พวกโรเล็ก GMT เขาทำอ่ะ นะตัวเคสมาในสีเงินนะครับรุ่นนี้สีเงินสแตนเลสเลยอ่ะแล้วก็ bezel มีสองสีมีสัญลักษณ์ไม้ปิงปองด้วยผมจำไม่ได้แล้วว่าสโมสรอะไร นะครับ
สโมสรนี่ <laughs> ไหนตรงไหนเป็นเส้นนี้เหรอ
ตรงเนี้ยมันเหมือนใครสักคน
เป็นโลโก้ของสโมสรอุจิฮะ
อุจิฮะ
เขาเป็นลูกของซาสึเกะกับซากุระ
อ๋อคนนี้นี่เองที่เป็นลูกของ
ที่เขาได้กันนะ
ซาสึเกะกับซากุระ
ที่เขาได้
ก็แสดงว่าซากุระเนี่ยสมหวังในความรัก
ใช่
ถูกไหม
ใช่
ในการ์ตูนที่ซากุระไปจีบซาสึเกะปะ
ใช่
นั่นไงกูเดาแล้ว
<laughs> นี่แล้วจริงๆอ่ะที่ bezel เนี่ยมันบอกเลยนะว่าเป็นซากุระกับซาสึเกะ
อ่ะ
นี่เขาบอกว่าสีแดงเนี่ยเขาดีไซน์มาเพื่อเป็นสีของซากุระ
ซากุระ
จริงๆซากุระมันออกสีชมพูแต่ก็ใช้เลือกแดงมาจะได้ดูดีแหละแล้วก็สีดำเนี่ยเป็นตัวแทนของอันนี้ซาสึเกะ
ซาสึเกะ
รวมกัน และอันเนี้ยผมว่าไอเส้นกลมๆที่เขาใช้อ่ะน่าจะดีไซน์ออกมาให้มันคล้ายๆกับเนตรวงแหวนเขาที่เห็นป่ะมันจะมีแบบ
มีเส้นกลม
ใช่แล้วก็ที่เลข1 2 3 4นาฬิกาใช่ป่ะก็จะเป็นแบบเป็นเหมือนตัวของไอตัวเนตรวงแหวน
เดี๋ยวผมหลบให้ดูหน่อย
ใช่นี่ คือเนตรวงแหวนมันก็จะเป็นเหมือนเป็นตาปกติขึ้นมาแล้วก็มีไอโลโก้อย่างเงี้ย1 2 3ในเลเวลแรก
ตรงเลขสี่เหมือนลูกออสอ่ะ
ใช่ใช่มันมีลูกออสขึ้นในตา3จุดแล้วหมุนปิ้ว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 
นะครับ
อย่างนั้นแหละ
เด bezel นะครับก็จะเป็นออกสีแดงดำตรงกลางจะเป็นแดงสว่างแล้วค่อยเป็นขอบก็จะมืด
ค่อยๆดำ
ตรงพูดไปตรงหน้าปัดตรง dial ตรงกลางแดงแล้วก็ค่อยๆออกไปมืดนะครับเป็นดำตรงขอบนะครับไล่ gradient ไป เนาะครับ ก็
ดีไหมสวยไหม
เม็ดมะยมก็เรียบๆนะครับ
ไม่มีเหมือนของพ่อ
ไม่มีเหมือนของพ่อ
อ่ะด้านหลังมีโลโก้สโมสรเหมือนเดิมให้เดา
ก็ ไม่ต้องแกะ แกะไหม
อ่ะแกะสิแกะให้เขาดูหน่อยเราโหรีวิวที่ดีต้องแกะ
มันก็อยู่อะไรอุชิอุชิอะไรนะ
อุจิฮะ
อุจิฮะ
เป็นรูปพัด
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยไอ้วงกลมสองอันเนี่ย
แว่นเพราะว่าซาราดะเขาใส่แว่น
อ๋อนี่เห็นไหมมีแว่นตาอยู่ตรงปลายนี่ด้วย
มันเป็นตัวละครในเรื่องไม่กี่ตัวที่ใส่แว่นด้วยแหละ
โอ้เป็นใส่แว่นก็เป็นนินจาได้ด้วยเหรอวะ
ก็ชอบใส่แว่นไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งสอบผ่านได้ไหมเอาผู้หญิงเหรอตัวเนี้ย
ผู้หญิงซาราดะผู้หญิง
อ๋อซาราดะคือผู้หญิง
เขาได้ลูกสาว
สาวแว่นโอ้ไม่อยากจินตนาการตอนถอดแว่นเลย
คือ
ก็เป็นคนอย่างนี้
คือภาคนี้มันเหมือนดีไซน์เนื้อเรื่องให้แบบค่อนข้างเป็นคู่ขนานของนารูโตะ อย่างนารูโตะตัวผู้ชายอยากเป็นนายกอยากเป็นหัวหน้าผู้นำหมู่บ้าน อันนี้กลับกันบ้าง ไอ มาเป็นผู้หญิงบ้างเป็นฝั่งลูกของซาสึเกะกันบ้าง ส่วนไอ้ลูกไอ้โบรูโตะเนี่ยอยากเป็นเหมือนซาสึเกะอยากเท่ อยากเก่ง อะไรประมาณนั้น นะ
นี่ซาราดะคือลูกของซากุระอ๋อ
ดูภายน้ำหน่อยดูภายน้ำ
อ่ะดูนะครับภายน้ำปั๊บ ภายน้ำมาทั้งหมด โอ้อันนี้ไม่ใช่ทุกจุดนะครับภายน้ำนี้จะมีอยู่ที่เข็ม นะครับ3เข็ม
ไหน
เข็ม3เข็มแล้วก็ที่หลักนาฬิกาที่12 6 6 9 12แล้วก็4นะ4ตรงลุงออสอะที่ผมบอกอ่ะ
4
เห็นไหม ภายน้ำอันนี้ออกสีแบบเฮ้ยมันไม่ใช่สีเขียวๆแบบเหมือน
น้ำเงินเนาะ
เนี่ยภายน้ำมันสีอะไรอ่ะสี
ฟ้า
เขียวเขียวเขียวอ่ะเมื่อกี้ก็ไฟส่อง
โอ้
สำหรับคนที่ชอบอะไรสีแดง
ใส่มีพลังไง
กูจะ
เฮ้ยสวยสวยมันไม่ได้แดงแบบแดงน่าเกลียดเลยนะมันแดงแดง
มันเหมือนแดง
โรเล็ก
แดงที่ลดออกมาจากแดงสดสุดๆมาขั้นหนึ่งอ่ะถ้านึกถึงตารางสีอ่ะฉาดสีอ่ะ มันจะเป็นแดงที่แบบไม่ได้สด เบอร์สุดอ่ะลดลงมาหน่อย สวย จริงๆเรือนเนี้ย ไปเปลี่ยนสายอ่ะสวยนะ
อ๋อผมนึกออกแล้วโอเค
อะไร นึก
นั่นหมายความว่าถ้าผมซื้อมาทั้งหมด7เรือน ผมสลับสายกันได้มันเลยครับ
ใช่
ผมอยากจะให้ นารูโตะไป อะไรนะจีบแม่ไม่สำเร็จก็ไป featuring กับซาราดะ
ลูก
ได้ถูกไหม
รอลูกเพื่อนเลย
ใช่ไหม
น้องเพื่อนรอมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยววันหลังผมลองเอาเนี่ย มา mix กัน <laughs> ดูว่าแบบไหนจะ match
ขยัน
ผสมแร่ธาตุ <laughs> เอาอยากได้นารูโตะสายสีดำสีแดงอะไรเงี้ยก็ได้นะ
ไม่เอาแซนคีมาใส่เลย
เอ้ยมาใส่ได้ไหม
ได้
เดี๋ยวผมก็เอาสาย Street Fighter มาใส่บนนารูโตะได้
ได้
เดี๋ยวเราจะเห็น featuring ข้ามเรื่องกัน
ใครที่รอ Street Fighter อยู่เรามีนะ เดี๋ยวไปถ่ายใหม่ <laughs> ก็จริงๆแล้วถ้าให้มองภาพรวมนะผมว่าซีรีส์นี้ดูดีไซน์ออกมาให้
เอาเหรอ
เรียบกว่า Street Fighter
Street Fighter
เพราะว่า Street Fighter แม่งโอ้โห
Street Fighter นี่แบบแฟนซี
ปี๊ดป๊าดฉูดฉาดเลย
แฟนซี sport watch sport fancy
อ่ะนี่คือมันเป็นสายนาโต้หมดเลยไง อันนั้นจะมีทั้งสายหนัง
มี สายหนังอะไรด้วย
ใช่ใช่
แต่หน้าปัดมันแบบโหปี๊ดป๊าดหมดเลย
เป็นยังไงครับคุณอยู่
ยาวนาน
อิ่มเอมผมถือว่าผมได้อ่านการ์ตูนเรื่องนารูโตะจบแล้ว
นี่เอาสามเรื่องบวกกันไปดูหนังได้ตอนนะ
เอาล่ะ
นี่ก็เนี่ยอันนี้ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
ใครดูครบ3 EP นี้คุณคือแฟนพันธุ์แท้ของรายการเรา
โอ้โหเฮ้ยแต่สนุกคือพอรู้สึกว่าดูแต่เรือนมันแบบ มีกิมมิคที่เราดูออกเลยนะคือจริงๆแบบบางอันก็เอาจริงก็ดูนี่ต้องสารภาพแอบดูสคริปต์มาเพื่อความถูกต้องแต่คือตอนเห็นแว็บแรกอ๋อเฮ้ยมันอ๋อเร็วมากเลยนะ
ครับ อ่า ครับ อ่า
ดีไซน์ดีนะแล้วก็สวยงามแล้วก็ ใช้ได้ทุกวันน่ะสำหรับบางเรือน
ก็ใช่สำหรับผมก็มองว่าไอซีรีส์ของนารูโตะเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นในการที่ผมน่าจะกล้าที่จะเอาไปใส่ได้ง่ายกว่าของซีรีส์ของ Street Fighter นะ ถ้าให้มอง
เพราะ Street Fighter เองมันฉุดฉาด
นะครับ ค่อนข้างจะเอาไปใส่ไปงานพิเศษจริงๆอ่ะที่แบบแฟนซีหน่อย
คืออย่างอันเนี้ยเขียวเป็นเขียวแบบปีกแมงทับอันนั้นแม่งเขียวอ่อนแบบ
อืม ลองนึกภาพเขียวบังก้านึกออกไหมโอ้โห
บูดาเบสเลยอ่ะ แล้วเขียวอะไรเขียวเหลือง สายฟ้าแป๊บแป๊บแป๊บ ไว้เอามารีวิวให้ดู
เดี๋ยวไว้รีวิวให้ดู
นะมาโม้เกิดเหมือนกันแล้วสำหรับอันนี้ เฮียชอบเรือนไหนมากที่สุดขอเรือนเดียว
เอาจริงนะถ้าที่ผมดูนะ ผมก็ยังชอบ
ซาสึเกะ
ซาสึเกะ มากที่สุด
อ๋อ มันเรียบ
ด้วยความที่ผมเป็นคนชอบนาฬิกาหน้าปัดสีน้ำเงินไง
แต่แฝงเหรอ อ๋อ
แล้วก็ความ ดีไซน์ของเขาดูเรียบหรูสวย นะครับ
คือ ถ้าให้ผมชอบชิกามารุไอ้ stealth อ่ะ
อ๋อสเตลโอ้โหนั้นออกแนวทหารเลย
มัน <laughs> อีกแล้ว
แนวทหารอีกแล้ว
แต่ทหารใส่สแตนเลสนะแต่ว่ามันดูแบบว่านี่ไงมันแบบเรียบแล้วมันมีแฝงด้วย
เรียบ
detail ลึกๆอ่ะ detail มันลึกดีผมชอบแล้วมันเก็บครบอะแบบโอ้โหแล้วเป็น character ที่ชอบแล้วก็แบบว้าวค่อนข้างชอบเลย
นะครับ
ก็ใครชอบเรือนไหนก็ลองไปซื้อดูแต่ว่าอันนี้มันไม่ได้มี
ครับผม
box set อะไรทุกอันที่ซื้อก็ได้เป็นกล่องแบบนี้มา
ต้องไปซื้อแยกเรือนมาเลยให้ครบ
ใช่
นะครับ
ก็ลองดูว่าผมว่าเรื่องมันชอบแล้วเรือนสองเรือนแล้วซื้อก็ยังโอเคก็อย่างที่บอกมัน เรือนละ 17,500 ผมก็รู้สึกว่ามันก็คุ้มค่านะเฮีย
ถ้าใครผมถ้าใครอยากไปซื้อนาฬิการุ่นนี้ให้บอกว่า ดูรายการยู เฮีย เฮียมา
เขาจะลดให้เหรอ
ไม่ลดครับ <laughs> เขาจะได้รู้ว่าอ๋อเพราะเรา
<laughs>
เขาอาจจะเป็นสปอนเซอร์เข้าเราบ้าง
เราได้มีนาฬิกา Seiko มารีวิวเยอะๆบ้าง <laughs> คือจริงๆเราก็อยากรีวิวให้ดูเยอะๆแต่บางครั้งก็แบบเราอาจจะไม่ได้ชอบมันขนาดนั้นเราก็อาจจะแบบไม่ได้ซื้อมาใส่อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ ใช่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 นะครับ
นะก็นะประมาณนี้ สวยนะ วันนี้เป็นอีกซีรีส์นึงที่ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงจบเลยนะโอ้โห ยาวนาน
ยาวนานครับ
ยาวนานยาวนานก็ใครชอบอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยวันนี้เฮียตี้บอกครับทุกแรง
ครับผม
Subscribe
ก็เป็นกำลังใจให้เราทำงานแบบนี้ต่อไป
ว้าว อย่า <laughs> ลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยไว้แจ้งเตือนว่า
นะครับ
เราลงคลิปใหม่อะไรยังไงนี่บางครั้งเนี่ยเดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนรูปแบบการลงเป็นแบบพรีเมียร์
เป็นแบบพรีเมียร์
ถ้าวันไหนว่าง จะเป็นผมเข้าไปนั่งตอบคอมเมนต์คือมันเหมือนดูอยู่ด้วยกันอะมันเหมือนเฮียดูสมมติเราเข้าไปดูใช่ไหมมันเหมือนเราดูอยู่ด้วยกันเลยนะคือแบบใครพิมพ์มาผมพิมพ์ตอบได้เลยนะ
อ๋อ เหรอ เหรอ
ผมไปพิมพ์เล่นประจำบางทีผมว่าง <laughs> เวลานั้นแบบปล่อยคลิปอ่ะ
ไอ
บ่ายสอง สองทุ่มถ้าผมว่างผมก็ไปนั่งพิมพ์
อ๋ออ๋อ
จะเห็นว่าสวัสดีครับผมยูเองครับอะไรเงี้ยในแชทแต่ผมเองอะไปนั่งตอบบางทีก็ถ้าว่างก็จะเข้าไป
อืม
ใช่ครับผมก็ ลองกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันจะได้ไม่พลาดคือแบบเอ้ยใครอยากดูอะไรแล้วพิมพ์อะไรในนั้นคุยกันสดๆก็ได้เผื่อเฮตตี้ว่างเฮตตี้ก็จะไปเล่นด้วย
ครับผม
ประมาณนี้ประมาณนี้นะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาจนจบครับเดี๋ยวแล้วคลิปหน้าเราจะสรรหาอะไรมาให้ดูอีกก็ฝากด้วยแล้วก็สำหรับแฟนที่ชอบ Street Fighter รอได้เลยแต่อาจจะอีกเป็นเดือนนะ <laughs> เอาละประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ